ครับ ข้อมูลดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐดีหรือตลาดแรงงานยังมีการจ้างงานในระดับสูงนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในระยะเวลาอันใกล้ครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าภาวะเงินเฟ้อยังคงทรงตัว หรือยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เฟดกำหนดเอาไว้ด้วยนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยิ่งทำให้เฟดไม่มีความจำเป็นใหญ่เลยที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครับ ถ้าดอกเบี้ยไม่ลงทองก็ไม่ขึ้นครับ ก็เลยเห็นในส่วนของการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำที่เป็นไปอย่างจำกัดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ต้องบอกว่ากระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ถือว่าอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นมากนักนะครับ เพราะว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม นักลงทุนยังเชื่อครับ แล้วก็ความเชื่อเนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนะครับ ว่าเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมครั้งนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยการที่เฟดยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในระดับเดิมนะครับ ก็เลยทำให้การแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของทองคำตอบสนองกับทิศทางหรือตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาในระดับแข็งแกร่งหรือเศรษฐกิจยังคงขยายตัวเนี่ยก็ไม่ได้กดดันราคาทองคำให้อ่อนตัวหรือปรับตัวลงมากนักครับ นักลงทุนยังเชื่อนะครับว่าจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ในเดือนมีนาคมประมาณ หกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมอีก ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ในระดับ ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าแค่ ครึ่งปีแรกนะครับ เดือน สาม กับเดือน ห้า ที่มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ตลาดก็เชื่อว่าอาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ สองครั้ง รวมๆแล้วก็น่าจะสัก ห้าสิบ เบสิสพอยต์ ความเชื่อดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงประคับประคองหรือพยุงในส่วนของทองคำให้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้ครับ